นี่คือความสวยงามเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับของทีมงานมาตรฐานลิเกไทย แห่งจังหวัดโคราชพระเอกศรรักเพชรวิเชียรพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรศิลปินที่ท่านให้ความรักความเมตตามาตลอด ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านคณะเจ้าภาพ ที่จะลืมไปเสียไม่ได้เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปพร้อมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้จัดหาทีมงานศรรักเพชรวิเชียรมาทำการแสดงณที่แห่งนี้ขอให้พี่น้องชาวโคราชมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยครับ เชิบเชิบ จ๋าจ้า นี่คือความสวยงามเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่ทีมงานศรรักเพชรวิเชียรพร้อมด้วยศิลปินลิเกโคราชพร้อมอภินันทนาการให้แก่มิตรรักที่เคารพ ชาววัดกุดโบสถ์ทุกท่าน ลิเกเราครับเป็นลิเกที่ยังไม่ดังแต่ตั้งใจแสดง อาจจะมีฝนฟ้าตกปล่อยลงมาบ้างนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจหรือว่า ท่านให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเราเราก็จะทำให้สุดความสามารถท่านมีใจในการชมเราก็มีใจในการแสดงให้ท่านได้ชมรับรองว่าค่ำคืนนี้ท่านไม่หนีเราไม่เลิกอย่างแน่นอน ระบบเสียงระบบไฟอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างเนื่องด้วยเราอยู่ในที่แจ้งครับไม่ได้ขึ้นหลังคาเวทีท่านได้ชม ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้แต่ไม่มีผลต่อการแสดงอย่างแน่นอน อีกไม่นานเกินรอครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับขวัญใจมหาชนคนของคุณน้องนุ่นเนตรชนก ไม่บ่อยนะครับที่เราจะมาทำการแสดงในบริเวณพื้นที่แถบนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไม่ใช่ลูกขอให้รักเหมือนลูกไม่ใช่หลานขอให้รักเหมือนหลานฝากไว้หนึ่งคณะครับ จากเพลงช้าสู่เพลงเร็วจากเพลงเร็วเข้าสู่เพลงลานั่นคือที่มา ความสำคัญ ในทีมงานสอนรักเพชรวิเชียรไปต้องรามาต้องไหว้เอกไม่เกเก็บใจจะรอพบสัมผัสกับการแสดงนาฏดนตรีลิเกไทยครับ ขอเสียงประมือสักนิดเป็นกำลังใจให้กับศิลปินฝ่ายนาง บ้านเพชรวิเชียรครับ
อย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับ
ที่มีใจ รักจริง รัก
ภาวนาให้เจ้าพี่ภูมิได้ปลอดภัยกลับมา เพียงแค่เท่านี้ เรา
ผมฉันเสมา
เสมา
ถวายพระพรองค์หญิงพระยา
เสมา น้องพี่ ใจเย็นๆซะก่อน ทำไมน้ำตาเจ้าถึงไหล เจ้ามีอะไร เจ้าบอกพี่
พระพี่นาง
มันเกิดอะไรขึ้นเสมา
หม่อมฉันไม่อยาก ที่จะนำความไม่สบายใจมาบอกเล่าให้กับพระองค์ท่านได้รู้ เพราะหม่อมฉันกลัวว่า ถ้าพระองค์ท่านทรงคิดมากเกินไป จะกระทบกระเทือนถึงสายเลือดที่อยู่ในท้อง แต่ถ้าว่าหม่อมฉันมาวันนี้ หม่อมฉันเพียงต้องการ ที่จะมากล่าวคำอำลาพี่ค่ะ
เสมา น้องพูดแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไร นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรที่พี่สุภาวดีคนนี้ไม่รู้
พระองค์ต้องรับปากกับน้อง
ถวายบังคมแบบพ่อเพคะ ถวายบังคมเพคะพระพี่นาง มาหาเจ้าพี่หรือเพคะ
เจริญสุขเถอะ
เพคะ
แม่นางคนสวย
อ้าว เพคะ สวยด้วยใหญ่ด้วย
นั่นหัวเด็กเหรอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่จ้ะ นี่แค่เริ่มต้น
ถ้าหากว่าเราสุภาวดีมองไม่ผิด คนที่อยู่เบื้องหน้าเรา คงจะเป็นสุรเทพินใช่หรือไม่
ถูกต้องแล้วเพคะ องค์มเหสี อุตส่าห์แบกหน้ามาถึงตำหนักครั้งนี้ต้องการอะไรไม่ทราบเพคะ
ที่เรามาที่นี่ เราใคร่อยากจะพบเจอเจ้าพี่ภูมิ เรามีธุระน่ะมันมีแน่ แต่ธุระน่ะ มันเป็นธุระภายใน
ว้าว
ไม่ใช่ธุระของคนอื่น ที่อยู่ภายนอก เพราะฉะนั้น เจ้าพี่ภูมินอยู่หรือเปล่า
อยู่เพคะแต่หม่อมฉันคงจะให้เจอไม่ได้เพราะว่าเมื่อตะเกีย คือว่าเราเล่นแบบว่าเอาซีมือเอาซี มาหยอกกันบ้างนิดนึงเจ้าพี่ทรงพระเหนื่อยมากแล้วปล่อยให้เสด็จพี่ภูมินได้พักผ่อนก่อน
ไม่ได้
ทำไมล่ะเพคะ
สุรเทพิน เรื่องนี้เจ้าไม่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น หลีกทางไปฉันจะเข้าไปคุยกับเจ้าพี่
เดี๋ยวก่อน พูดไม่รู้เรื่องเหรอเพคะ หม่อมฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ
หลบไป
หม่อมฉันไม่หลบ
หลบไป
ไม่หลบ กล้าตบหน้ากันขนาดนี้เลยเหรอ
มากกว่านี้ฉันก็กล้า
เมียหลวงเดี๋ยวมึง
เพิ่งรู้ฉันเห็นชัดไม่ผิดตลาดอารมณ์ เอาผัวเราไป กอดกลม ไม่ผิด อารมณ์ปัญหา ไม่หึงไม่หวง แต่ใจหอย อีนางมารร้าย ลอยเล่ ดูเถิดน้องพี่ หนูก็ไม่ขี้เร มันเขี้ยวจริงๆดูเถิดน้องพี่
ใหญ่กว่า
หนูก็ไม่ขี้เร แต่กลับถูกเท ปัญหา คงใช้เสน่ห์ เล่กลกับพวกนางมนมายา
ปากดีเหลือเกินนะ รู้จักคนคิดน้อยไปหมด นี่หรือแม่นางกษัตริย์แม้ช่างปากจัดเสียจริง
สุรเทพินให้มันน้อยๆหน่อยนะ
นี่หรือแม่นางกษัตริย์แม้ช่างปากจัดเสียจริง นี่หล่อนคงกลัวผัวทิ้ง จึงได้หลีกดิ่งมาหา จะเปรียบกันให้ แน่ๆไอ้หล่อนมันหอยแก่มีกลิ่น
สุรเทพิน
ส่วนเราไอ้หอยหัวหิน ยังมีคนกินคนทา หล่อนมันก็แค่หอยคองอย่าคิดมากอง ราคา
จะมากไปแล้วนะ
โอ้โห
ไม่มากไปหรอกเลยครับตบหน้าผมมากกว่านี้อีก
กระทบกระเทียบเปรียบไปนี่หล่อนคงเคยขายหอย
โอ้โห หนักครับ เอาคนเชียร์นางนุ่นส่งเสียงกรี๊ดมา
กูนี่มันไส้จริงๆเลย กระทบกระเทียบเปรียบไป นี่หล่อนคงเคยขายหอย
โอ้เหรอ
คงขายมาแล้ว อยู่บ่อยๆแม้ไอ้พวก หอยยังว่า
ไปกันนะ
มายุแยงแย่งผัว เดี๋ยวก่อนนะกูลืม
เอาแล้วกูคิดอะไรล่ะ หน้ามึงเมื่อกี้นี่เหมือนจะตีกูเลยนะ
มายุแยงแย่งผัว ซ้ำยังยวนยั่ ไม่หยุด จะบ้าบอ ขอพิสูจน์ กับพวกมนุษย์หน้าหนา ขอสักครู่นะคะ ขอเสียง ปรบมือ เห็นไหม
แม่ นี่ขนาดตูดเปียกยังมีปากมีเสียงเลยเนาะ เหลือเชื่อเลย
ขอเสียงปรบมือ ให้เมียหลวง
ทีมเมียหลวงมา
น้อง
เอาให้ดังกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวมึงดูกูบ้าง
ถึงเวลาท่านผู้ชมครับ
ให้โอกาส
รับฟังน้ำเสียงจากนางโกงแซ่บแลบขวัญใจอ่างทองครับ
ขอบคุณที่ชมค่ะคุณพ่อคุณแม่คะในฐานะที่หนูอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอเสียง ปรบมือ ให้เมียน้อยน้อย
โอ้โหดังเหมือนข้าวโพดคั่วเลยครับเปาะแปะเปาะแปะ
เออเหมือนจริงเหรอ
ขอเสียง ปรบมือให้เมียหลวง
อีกที
เอเม เงียบมากไม่ได้ยินเลย
หนูจะตบ อีเรา
โอ้ยเสียงดีนะลูกตะออด
ตำรา เก่งมากใช่ไหม เก่งมากใช่ไหม
ดังคำที่พูดเอาไว้เสียทองทุ่มหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครท่านผู้ชมครับ โอ้เย่ และองค์ภูมินท่านผู้ชมครับ กลับสู่พระตำหนักได้ยินเสียงร้องหวีดวอย แห่งลั่นพระตำหนักครับ จะพลิกชีวิตสู่ราชเทพีองค์ภูมินมาขวางเอาไว้สุภาวดี
เจ้าพี่
เนี่ยพันแผลแล้วพันแผลโอ้ย
ขอโทษนะ
พันแผล
เว้ย กูโดนฟันแขนมึงฟันขามึงอะไรมึงฟันอะไรเหรอ
ไอเวนโพกมันจูกระเบนเลย
เป็นอะไรเนี่ย โดนฟันแขนตาหวานเหลือเกิน
ไอ้ตา
มึงเนี่ย
มันไม่ใช่ตาหวานอย่างเดียวมันเบาหวานด้วย
ตั้งแต่อมฮอนแล้วนะไอเวน
เจ้าพี่ ผมจะไม่ได้ตั้งใจ เจ้าพี่เพคะผมจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆเจ็บหรือเปล่าเพคะ
สุภาวดี เจ้าไม่ได้ตั้งใจ แต่การกระทำของเจ้า เจ้ารู้ไหม มันถึงตายเลยนะ เจ้ามาที่นี่ทำไม
เจ้าพี่เพคะ ถ้าหากว่าเจ้าพี่ถามฉันว่าผมฉันมาที่นี่ทำไม ที่หม่อมฉันมา ทุกสิ่งทุกอย่างหม่อมฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่หม่อมฉันทำเพื่อประชาราษฎร เจ้าพี่รู้ไหมเพคะ เจ้าพี่เป็นถึงองค์กษัตริย์ภูมินทร์ เจ้าพี่ไม่ออกว่าอาหารการเมือง ไม่หนำซ้ำ เจ้าพี่ยังไล่เสมา ออกจากเขตพระนคร โดยเหตุผลประการใดหม่อมฉันอยากรู้
สุภาวดี
สิ่งที่เจ้าพี่ทำ มันไม่ถูกต้องนะเพคะ
หยุดพูดได้แล้ว เจ้าจะมาถามหาความยุติธรรมตรงนี้มันไม่มีให้ อย่ามัวแต่ห่วงคนอื่นเลย เรื่องของตัวเอง การกระทำของเธอในวันนี้ เธอยังเอาตัวเองแทบไม่รอดเลย
เจ้าพี่เพคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นแบบนี้เจ้าพี่รู้อยู่เต็มอก ตั้งแต่รักกันมาเจ้าพี่ไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่วันนี้ เพียงแค่
แค่หยวน ที่อ้ายยันยอ มาให้น้องนอนหาใจเย็นใจ เหลือบริบไรยุง ยุง
โอ้โห
อาศัย
ก่อน
คอยพัดไกวมิให้ยุงบินมา
หกรอบแล้วจ้า
ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ แย้งเธอก็ไม่แย้งจะหลงเธอก็ไม่หลงเธอก็อกมองตา อยากเธอขึ้นมา หาไปเธอต่อ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย 6 รอบแล้วจ้า6 รอบ 3 รอบสุดท้ายครับ ใส่เอวหน่อยเร็วโอ้โห
สาวสวย เจ้าช่อมาลีคนดีของพี่จะมางามจริงนะเจ้างามแม่ยอ เดินไปไหนผู้ชายติดล้อเรื่องเอ้ยใบยอจะให้คุณพ่อไปขอทำเมีย 7 รอบแล้วจ้า อีก2 รอบนะครับ ใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดเข้าไปอีกหน่อย รำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยก็หายเมื่อยเพลียจะจีบก็ยังไม่กล้าเห็นตาไม่ยอมเขาเคลียร์คิดไปแล้วใจละเอียดอยากหาเมียในวงรำวงอยากหาเมียในวงรำวงงามแสงเดือนเรามาเยือนของหน้า งามไปหน้าเรามาสู่วงรำรำยักเอวแล้วเธอยักไหลรำไปไกลขวัญใจยืนงง
โอ้โหไข่มุกใส่เอวเนี่ยไข่มุก
ฉันรักเธอและมือพะวงขอไปส่งถึงบ้านเอาไหม
รอบสุดท้ายจ้า
ยวนยาเล ยวนยวนยาเล
แล้วแต่
จิตใจว่าเว
ไม่รู้จะได้
ไม่รู้จะ ไปหา ใคร
ไข่มุกใส่เอวหน่อยเร็วโอ้โห
ลืมนับเลย
ครบ9 รอบแล้วจ้า
ขอให้คน10 บาทค่าสินบนครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมที่มีความประสงค์จะถ่ายรูปกับศิลปินนะครับก็ขอเชิญถ่ายในช่วงนี้เลยท่านจะมอบรางวัลหรือจะถ่ายรูปนะครับก็เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ในทาง
ขอเวลาก่อนใช่ไหม
ครับผม
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะถ่ายรูปกับศิลปินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคือให้น้องๆทุกคนนะครับไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปกันด้านล่างนะครับแล้วก็ด้วยตัวของน้องนุ่นน้องนุนะครับสามนอนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆท่านต้องเดินทางต่อไปที่พิจิตรในค่ำของคืนวันนี้นะครับขออนุญาตในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับใครอยากถ่ายรูปอดใจรอสักแป๊บนึงครับให้ศิลปินเราแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเวทีเปียกครับสองกระแสไฟเราควรจะรั่วนะครับเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะครับโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับกับศรรักเพชรวิเชียรจ้า